สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เจอกันกับKurosameSSอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวทาเรนนี่เลย วันนี้รีวิวปืนนะคะ ก็คือ CZ Scorpion ทรี Plus ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะ เดี๋ยวมาเรามาดูกันดีกว่าว่าเขามีออปชันอะไรเพิ่มเติมเนาะค่ะ อย่างแรกก็คือตัว CZ Scorpion ทรี Plus เนี่ยศูนย์เปิดทำจากอลูมิเนียมนะคะ นี่เลยตรงนี้เนาะ ค่ะแล้วก็มีราง Picatinny ข้างบนติดได้ติด dot ได้ไม่มีปัญหานะคะลำกล้องขนาด สี่จุดสอง นิ้วระบบ Direct Gas Blowback ค่ะ คันรั้งค่ะ นี่นะคะ ก็คือเป็นแบบแขวนตบได้เนาะคือดึงมาปุ๊บตบได้ค่ะ ก็คือเป็นเหมือนปืนตระกูล เอช เค เช่น เอ็ม พี ไฟว์ เลยนะคะ ปุ่มปรับโหมดแบบสองฝั่งซ้ายขวานะคะ ก็คือจะถนัดซ้ายหรือถนัดขวาก็ปรับได้จากทั้งสองด้านนะคะ ก็ตัวคันรั้งก็เช่นกันนะคะ มีอยู่ฝั่งเดียวก็จริง แต่เราสามารถถอดย้ายฝั่งได้ตามความถนัดค่ะ ปุ่มปลดแม็กนะคะ เป็นแบบกดสไตล์ เอ็ม โฟร์ ค่ะ เป็นแบบสองฝั่งเนาะ ซ้ายขวาก็คือมีด้านนี้ แล้วก็อีกด้านหนึ่งสามารถใช้ได้ทั้งสองทางตามความถนัดเลยค่ะ ส่วนของแม็กนะคะ เป็นแม็กโพลิเมอร์แถวคู่ เป็นแม็กรุ่นใหม่นะคะ ความจุก็คือ ยี่สิบ นัด ใช้กระสุน เก้า มอมอ ก็อันนี้นะคะ ก็คือแม็กแบบ เอ็ม โฟร์ ที่ว่าก็จะเป็นแถวคู่แบบนี้ เวลาใส่ก็กดลงไปตรงๆได้เลยนะคะ กดจึ๊บ มันก็จะดันลงไปเรื่อยๆ อย่างนี้นะคะ เนี่ย ถ้ามันเบี้ยวก็ตบๆให้มันเข้าที่แบบนี้นะคะ ชึบ โอเค ใส่ง่ายมากๆค่ะ แม็กรุ่นใหม่เนี่ย เขาจะไม่สามารถใช้กับปืน Scorpion รุ่นเก่ากว่านี้ได้นะคะ ก็คือจะใช้เหมือนคนละแบบกันเนาะ แต่ว่าถึงเราจะเอาแม็กรุ่นใหม่ไปใช้กับอันเก่าไม่ได้ แต่อันเก่าสามารถเอามาใช้กับอันใหม่ได้นะคะ ปุ่มปลดลูกเลื่อนนะคะ ก็จะอยู่ข้างๆแม็กนะคะ ก็คืออันนี้มีสองด้านเหมือนกันค่ะ กิฟมือนะคะ ปรับถอยหลังได้ เพิ่มตั้งระยะวางนิ้วที่เหมาะสมได้ค่ะ ตรงนี้เลย ส่วนของพานท้ายนะคะ เป็นแบบพับได้นะคะ นี่เลย กดใช้แรงนิดนึงนะคะ แล้วก็พับ นี่ค่ะ น้ำหนักนะคะ อยู่ที่ สี่จุดเจ็ด ปอนด์ หรือประมาณ สองจุดหนึ่ง กิโลกรัมไทยนะคะ วัสดุค่ะ ทำจากโพลิเมอร์เนาะ แต่ก็แข็งแรงทนทานนะคะ เดี๋ยวต่อมาจะทดสอบยิงให้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ก็สำหรับ CZ Scorpion ทรี Plus รุ่นใหม่ล่าสุดนี้นะคะ บอกเลยว่าถูกใจมาก ๆ นะคะ สามารถยิงได้สไตล์คล้ายๆ เอ อาร์ เนอะด้วยกระสุน เก้า มอมอ ประหยัดเงินกว่ามาก ๆ นะคะ ก็สำหรับใครที่ชอบแนว Tactical สาย cool ๆตัวนี้ห้ามพลาดเลยค่ะสำหรับวันนี้ประมาณนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย